ตามหาคำว่าอร่อยมากๆให้เจอ แล้วการขายของคุณจะเปลี่ยนไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นักเล่าในตำนาน Channel Podcast ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวดีๆ มีสาระและก็ให้แง่คิดในทุกๆสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมไปอ่านเจอมานะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะนำเรื่องราวนี้นะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน ขอตั้งชื่อเรื่องราวนี้ว่าอร่อยมากๆแล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องราวนี้นะครับ มันเริ่มต้นมาจากสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่เปิดร้านทำร้านขายซาลาเปาเล็กๆอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าขายมานานพอสมควรและมาถึงน่าจะถึงจุดอิ่มตัวนะครับ ก็ทำให้สามีครับผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะปิดร้านกันได้แล้วนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่มีหนีหายกันไปหมดไปไหนก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนี้นะครับภรรยาก็เลยเตือนสติสามีโดยวิธีการหนึ่งครับ โดยบอกกับสามีไว้ว่า ถ้าจะปิดร้านเนี่ยขอให้สามีลองทำอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ถ้าสมมุติว่าสามีลองทำแล้ว และมันไม่ work สามีจะปิดร้านไปเลยก็ได้ แต่ขอให้มีระยะเวลา 6 เดือนนะ ให้ลองทำดูก่อน สามีก็สงสัยนะครับ แต่ก็รับปากรับคำภรรยาไปว่าจะยอมทำตาม สิ่งที่ภรรยาบอกสามีครับผม มันดูง่ายเอามากๆเลย นั่นก็คือบอกสามีว่าให้สามีครับ ลองทำซาลาเปาเนี่ยไปให้คนอื่นกินรอบๆข้างแถวๆนี้แหละครับ แต่ให้เขาชมซาลาเปาที่สามีทำเนี่ยว่าอร่อยมากๆ เท่านั้นนะ ถึงจะนับเป็น1คน และให้สามีเนี่ยเก็บให้ได้100คนภายในระยะเวลา6เดือน สามีพอได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็เรียกว่าหนักใจกันพอสมควรแหละครับ เพราะว่าการที่จะทำให้คนคนหนึ่งพูดว่าอร่อยมากๆได้เนี่ย แสดงว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันต้องอร่อยมากๆ ต้องอร่อยมากขนาดไหนนะครับ นั่นแหละครับ สามีก็เลยกลับไปนั่งคิดทบทวนครับ ถึงสูตรซาลาเปาที่ตัวเองเป็นคนทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็มันมีอะไรที่สามารถเสริมปรุงแต่งเข้าไปได้ ที่จะทำให้ได้คำว่าอร่อยมากๆจากลูกค้า ตอนแรกเขาก็เริ่มทำนะครับมีการปรับเปลี่ยนไปแล้ว ในช่วงเดือนแรกก็ลองไปให้ลูกค้ากินปรากฏว่าลูกค้าก็บอกว่า ดีนะอร่อยเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงกับคำว่าอร่อยมากๆนะครับ สามีก็เลยต้องพัฒนาสูตรให้มันดีมากยิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิม เขาใช้ระยะเวลาไปตรงนี้ไปถึงเกือบ3เดือนนะครับกว่าที่จะได้คำว่าอร่อยมากๆจากลูกค้าคนแรก แต่พอสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับหลังจากที่สามีได้คำชมว่าอร่อยมากๆจากคนแรกเนี่ยมันก็มีคนที่2คนที่3คนที่4คนที่5คนที่6ตามมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ จนในที่สุดครับ ภายในระยะเวลา6เดือนที่ภรรยาที่กำหนดมานั้นเนี่ยสามีก็สามารถทำได้สำเร็จมีคนชมซาลาเปาว่าอร่อยมากๆเลยถึง100คน ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าความคิด ในการปิดร้านของสามีตอนนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนไปแล้วอย่างแน่นอน สิ่งที่เปลี่ยนไปมากกว่าความคิดนะครับมันก็คือ ลูกค้าที่มาเข้าร้านครับ ผลปรากฏว่าตลอดระยะเวลาที่สามีครับนำซาลาเปาไปให้คนอื่นกินเนี่ยและได้รับคำชมว่าอร่อยมากๆเนี่ยมันทำให้ลูกค้าที่ได้ทานซาลาเปาไปรู้สึกว่า ฉันจะต้องมาทานซาลาเปาที่ร้านนี้อีกก็เลยกลายมาเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้แทน นั่นก็ทำให้สามีครับผม เรียกว่า ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญก็คือ นอกจากว่า จะผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเนี่ยก็ยังพลิกฟื้นกิจการนะครับกลายมาเป็นพุ่งกระฉูดทำรายได้มหาศาลให้กับตัวเองไปเลยทีเดียวเรียกว่าทำกันแทบไม่ทันเลยนะครับสำหรับซาลาเปาของสามี เรื่องราวนี้ครับให้ข้อคิดอะไรกับคุณบ้างครับ สำหรับผมนะครับผมได้ข้อคิดหลักๆอยู่2เรื่อง สำหรับเรื่องแรกเลยนั่นก็คือ บางที การตั้งคำถามผิด มันก็ทำให้เราไปสู่หนทางที่ผิดได้นะครับ อย่างเช่นในเรื่องนะครับสามีเนี่ย รู้อยู่แล้วว่ากิจการที่ตัวเองทำนะครับมันแย่ แต่ก็พยายามที่จะอยากทำต่อนะแต่ก็พยายามคิดหาวิธีที่จะทำยังไงเนี่ยให้ลูกค้ามาเข้าร้านเราให้ได้มากที่สุดแต่สามีครับดันลืมไปเลยว่า สิ่งที่สำคัญมากกว่าการทำให้ลูกค้าเข้าร้านน่ะ นั่นก็คือจะทำยังไงครับให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าทานอาหารหรือทานซาลาเปาของเราแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากที่สุดต่างหาก นั่นแหละครับคือสิ่งที่ภรรยาเนี่ยเป็นคนคอยเตือนและก็สะกิดความคิดตรงนี้ให้กับสามี และนี่ก็คือข้อที่2ที่ผมได้ ในทุกๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับมันมักจะมีเบื้องหลังอยู่เสมอ ในเรื่องนี้ครับความสำเร็จของเรื่องนี้มันก็คือของ นี่ก็คือภรรยาของเขาเอง ถ้าหากว่าสามีขาดภรรยาคนนี้นะครับที่คอยเตือนสติคอย กันไม่ให้สามีปิดร้านไปอย่างกระทันหันเนี่ยแล้วก็ พยายามที่จะให้สามีได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆดูก่อนถ้ามันไม่สำเร็จนะครับค่อยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแทนหรือจะล้มเลิกกิจการก็ว่าไปแต่นี่นะครับก็คอยมีคนที่ support นะครับคอยช่วยเหลืออยู่ซึ่งก็เป็นภรรยาของเขาเอง และ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับงานทุกๆงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ ไม่มีใครที่สามารถจะทำคนเดียวได้อย่างราบรื่นนะครับทุกๆอย่างเป็นงานทุกๆงานมีองค์ประกอบที่สำคัญเสมอมันอาจจะเป็นแค่จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆแต่ว่าถ้าไม่มีจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นครับมันก็ไม่มีวันที่จะเกิดเป็นภาพที่สมบูรณ์ได้เช่นเดียวกันครับกับการที่มีคน support ให้ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่นั่นเอง ก็ถ้าสมมุติว่าใครได้ข้อคิดที่ดีๆจากเรื่องนี้นะครับที่แตกต่างไปจากที่ผมพูดไปนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าใครชอบเรื่องนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปที่หน้า เพจของคุณหรือ Facebook ของคุณได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่หวง และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับถ้าคุณชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe channel ผมนะครับติดตามไว้ได้เลย เราจะมีคลิปดีๆให้แง่คิดให้สาระ กับคุณนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็มีคลิปที่สั้นๆนะครับซึ่งจะทำให้ไม่เสียเวลาจนเกินไป แค่ฟังไม่กี่นาทีครับก็จะทำให้คุณได้ความรู้และก็ได้ข้อคิดนะครับเก็บไว้กับตัวเองแล้ว สำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบและพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าครับ